Audio Jungle.
หนังสือพิมพ์ เพชรออนไลน์นายสุเมธบุญวรานันท์นายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์พ่อเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาภัยแล้งสร้างโครงการระบบน้ำประปาบนเขาเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวเขาค้อและรองรับนักท่องเที่ยวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหาวงไผ่แล้งกำชับผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทำโครงการก่อสร้างระบบน้ำประปาบนภูเขาเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งช่วยเหลือพี่น้องชาว วัดเขาค้อรายงานจากผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์เบื้องต้นได้ประสานกับกปภเขตสิบจังหวัดนครสวรรค์ดำเนินการจัดทำโครงการสถานีผลิตน้ำจากอ่างน้ำชุนอำเภอเขาค้อเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำบริโภคแก่ประชาชนในพื้นที่ต่อแคมป์สนและรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีจากการประชุมร่วมกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชนกมากพันธ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานณโรงแรมบนิสหินอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนั้นนายสุเมธบุญวรานันท์นายกสมาคมสมา พันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน